ได้ค่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องของฟ้องอะไรเงี้ยนะคะก็ คือมันเริ่มมาจาก เรื่องของน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ทรมานสัตว์ซึ่ง มันเริ่มมาจากอันนั้นค่ะแล้วก็มันกลายเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเอาใหม่ไปแขวน แล้วก็เอาใหม่ไปว่าในโซเชียลต่างๆมากมายซึ่งใหม่เองก็อยู่มาเป็น10 ปีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยค่ะไม่เคยคิดที่จะทำเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบ คนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใหม่เลยอะเนาะใหม่ไม่ได้เป็นคนจ้างใหม่ไม่ได้อยู่ในซีนใหม่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคนเอาใหม่มาแขวนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่า ขุดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตใหม่แค่อยากจะบอกว่าใช่ค่ะทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาดเนาะ เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้ไม่ทำผิดอีกและปรับปรุงตัวเองมากขึ้น ใหม่ไม่อยากให้เอาใหม่มาเคี่ยนตีทุกๆครั้งที่ใหม่ล้มจะต้องเอาเรื่องทุกเรื่องมาแล้วเคี่ยนตีใหม่ให้ใหม่ล้มจนใหม่รู้สึกว่าต้องเคี่ยนตีถึงขนาดไหนความผิดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันถึงจะหายไป
เหมือนเนาะตอนนี้ไม่หมดความอดทนที่จะเราทนมาเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างนั้นแหละ
ใหม่มีคนรอบข้างช่วยบิว
แสดงว่าดูเหมือนรู้สึกว่าเขาจับเราไปเป็นสนามอารมณ์ของเขา
ที่จริงตอนที่เราสมัครมาเป็นนักแสดงอะค่ะใหม่เชื่อว่าเราสมัครมาเพื่อที่จะแสดงหาเงินสร้างรอยยิ้มเนาะแต่ในใบสมัครเรามันไม่ได้มีเขียนว่าเราพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เนาะ
เออ
เราก็ไม่ได้คือเป็นคนของประชาชนทำผิดก็ควรจะได้ยอมจะได้เขาเรียกอะไรทำผิดก็มีสิทธิ์ที่จะถูกติเตือนถูกว่าได้แต่ถ้ามันเกินกว่าสิ่งที่มันจำเป็นมันกระทบจิตใจใหม่ก็อยากจะพูดแทน ตัว new generation ตัวน้องๆด้วยคนที่ยังไม่มี ภูมิต้านทานถ้าเขาต้องมาเจอเขาจะรู้สึกยังไงขนาดใหม่อยู่มานานแล้วใหม่ยังเป๋เลยอะค่ะ
จริงๆคอมเมนต์มัน
เป๋แบบอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อ๋อไม่เซ
อ๋อยังเหรอคะ
ยังค่ะ
อันไหนที่มันรู้สึกว่ามัน
เออหนักสุดที่เราแบบว่า
หมดความอดทน
เป๋เลยเมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ไหว เออ อันไหนอันนี้รู้สึกว่าหนักสุดแล้วนี่ที่เคย
อ๋อเดินหน้าหนึ่ง น่าจะไม่อันเนี้ยหนักสุดนะคะ
นะคะ
ช่องนี้ไม่ใช่
เรื่องไหน
เรื่องไหนที่รู้สึกว่าหมดความอดทนรู้สึกว่า
ที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษเลยนะคะ
อืม
คำขอโทษไม่สำคัญอะไรกับใหม่เลยแต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์นะคะเพราะว่าที่หนักที่สุดคือบอกว่าใหม่อะเห็นด้วยกับการทารุณใช่ไหมคะ แล้วที่บ้านใหม่อะมีเป็นกองทัพเลยอะลูกๆใหม่อะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย คือใหม่ทำบุญกับสัตว์เยอะมากแต่ใหม่อาจจะไม่ได้โพสต์บอกหรือใหม่อาจจะเวลาใหม่ทำบุญใหม่ไม่ได้บอกทุกคนหรอกว่าเราทำบุญกับอะไรบ้างที่บ้านใหม่มีแมวดำนะคะแม่ใหม่เลี้ยงอยู่แต่ทุกคนก็คือไม่รู้ไงก็แต่พอมาว่าเราแบบเราเห็นด้วยกับการอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เราก็ควรจะทำอะไรและอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหม่ภาคภูมิใจและใหม่เห็นเพื่อนใหม่ทุกคนตั้งใจทำมากและการที่มาเห็นแบบ ขอโทษ refer ถึงฟิล์มที่ต้องมาเสียน้ำตากับเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบตอนที่ใหม่ดูใหม่รู้สึกว่า ใหม่เข้าใจเขาว่าการที่เป็นนักแสดงการที่ได้โปรเจกต์ดีๆมาทำแล้วมันต้องมาเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากโดนแล้วเราก็รู้สึกสงสารเพื่อนเราสงสารเราก็เลยต้อง protect ตัวเองและ protect นักแสดงทุกคนให้ได้เพื่อให้แม่หยัวยังดำเนินต่อไปแล้วก็คนได้ดูผลงานของพวกเราค่ะใหม่ก็คิด
นักแสดงมาถูกเป็นเป้าในการโจมตีหรือว่ากระแส
คือถ้าในเรื่องอะค่ะในเรื่องนักแสดงทุกคนที่น่าจะเป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่โดนด่าได้ง่ายสุดก็คงจะเป็นใหม่ ให <laughs> ม่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใหม่รู้ว่าใหม่เวลาคนด่าใหม่มันจะมีความสุขหรืออะไรใหม่เข้าใจค่ะแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่า ถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะ
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราไม่เคยตอบโต้เขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าการ
เพราะว่าใหม่จะมองข้าม
เออ
ใช่ใหม่ชิลไงใหม่ชิลใหม่เจอมาเยอะใหม่ใช้ความนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งนี้ก็
ทางนี้นิ่งไม่ไหว
ลองดูค่ะลองดูเผื่อจะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัว
หลังจากเราทดลองแล้วมีแบบว่ากลับตัวไหมกลับแบบ
อย่างตอนคุยกับพี่เจมส์เขาว่ายังไง
พี่เจมส์อ๋อพี่เจมส์ฝากบอกว่ามีอะไรโทรหา
หาย
อ่
ทนาย
อ่า
า
เขาบอกหนูบอกว่าหนูวันนี้มาเจอสื่อค่ะพี่หนูควรตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราก็จะดูหน่อยเนาะว่าตอบยังไงให้สวย
พอ
เยอะไหมคะ
เนาะ
พอจะบอกมูลค่าได้ไหมคะ
เครียดมาก
เยอะ
เออเยอะ
พอจะบอก
ไหมคะ
ไหม
มูลค่าได้ไหมคะ
มีหลายรายไหม
กี่โพสต์กี่โพสต์
หลายคนอยู่ค่ะที่แปะไว้นั่นคือแค่หนึ่งใน
อืม
อ่า
เท่าไหร่
แต่เขาลบแต่เราแคปทันแล้ว
คือใหม่อะโพสถามทุกใหม่โพสใช่ไหมคะพอโพสปุ๊บอะ วันนั้นผู้ช่วยใหม่บอกว่าแอคระเบิดกันหลายแอคมากเลยค่ะ แล้วคนก็ออกมาขอโทษกันก่อนอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำบุญช่วยเหลือสัตว์กัน
ฟ้องทีละเท่าไหร่
ไม่พี่ถามในใบแจ้งความอะสรุปว่ามันฟ้องในคำก็เลยนะโพสต์ว่าอะไรอ่ะ
มันมีหลายคำมากค่ะ
ใช่เพราะว่าคนที่ใหม่โพสต์อ่ะคนก็เลยบอกว่ามันคือความผิดยังไงมันเบาเกินไป
คือใหม่ไม่รู้เรื่องของ
กฎหมาย
กฎหมาย
ใช่ใหม่ก็เลยเนี่ยค่ะใหม่ก็เลยถามใหม่ก็เลยบอกให้ถามทนายให้ถามพี่เจมส์เลยว่าพี่เจมส์ทำคดีให้ใหม่ยังไงแล้วก็เหมือนแบบในรูปแบบของข้อความเอาข้อความไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอะทุกคนถ้าเข้าไปอ่านอะมันเกินจะบรรยายจริงๆมัน
อ่ะ ซึ่ง แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่ข้อความนะที่ใหม่โพสต์ใบแจ้งความใบเดียว
ค่ะ
แต่มันมีหลายใบ
มันน่าจะค่ะแต่หนูก็ไม่ค่อยได้ไปลง
detail
ใช่หนูไม่ค่อยได้ลง detail เพราะว่าหนูว่ากลัวว่าหนู sensitive อะไร
อาจจะไม่ทราบใช่ไหมพอเราโพสต์ไปแล้วคนก็ไป คิดอีกฝั่งหนึ่งว่ามันฟ้องได้หรอมันผิดจริงหรอมันใช่หรอ
ใช่ค่ะหนูก็เห็นอยู่เหมือนกันค่ะก็
อ่ะ
ดีอะเป็น case study กันไป
แต่ว่ามันมีหนักกว่านั้นที่เราไปแจ้งแต่เราไม่ได้โพสต์
มีค่ะ
แล้วรู้สึกไงพอเราโพสต์ไปเสร็จปุ๊บ
หนักกว่านั้นไม่น่าพบไม่กล้าโพสอะ
เออเออ
มีกี่ใบคะที่บ้าน
เยอะไหมแม่
หนูไม่ให้เข้าบ้านอะ
อ่า
บอกก่อนหนูไม่เอา bad energy เข้าบ้าน
อ่า
อ่า
ทุกอย่างอยู่ที่ทนาย
อ่า
ยังเปิดเรื่อยๆไหมคะตอนนี้
เปิดรับสมาชิกใหม่เหรอคะ
เคสต่างๆ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
เข้ามา ยังเปิดได้อยู่เรื่อยๆเลย
เปิดรับเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะเพราะว่าหนูอยากได้เงินไป
อ่า
ช่วยน้องแมวน้องหมาค่ะเพราะว่าเคสเนี้ยที่เราโดนแขวนนะมันเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาเนาะ
อ่ะ
เผื่อเราจะได้ช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า เราเจ็บจากสิ่งนี้เราเจ็บจากการที่คนมาบอกว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้ซึ่งใหม่บอกว่าใหม่ไม่เห็นด้วยนะคะใหม่ไม่เห็นด้วยเลย
ไม่รู้สึกไงพอเสียงมันแตกเสร็จคุณก็เลยบอกว่าจะฟ้องเรากลับ
ได้เอามาเลย
จริงๆได้คุยกับพี่เจมส์ไหมว่าในกรณีเนี้ยที่
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่โอเคมากทำอะไรกับใหม่ก็ได้เลยค่ะใหม่โอเคมากค่ะ
ไปพร้อมทั้งรักทุกเรื่องเลย
ใหม่ก็ต้องพร้อมค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราทำชีวิตอย่างถูกต้องอะ มาแล้วเราก็มุ่งหน้าทำสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเราไม่มีอะไรจะต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องเสียเรา การที่คนมาด่าเราแล้วเขาถูกก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับสังคมเหมือนกันนะคะที่แบบ โดนด่าแล้วยัง โดนบอกว่าเหมือนคนจะ encourage ให้คนด่ากันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรค่ะ
ตอนนี้ในส่วน
แล้วถามว่าวัคซีนของใหม่คืออะไรนะวันนี้ที่ทำให้เป็นใหม่ดาวิกาวันนี้
แฟนๆมั้งคะถ้าไม่มีแฟนๆหนูก็คงไม่ถ่ายหนังไม่ถ่ายละครนะคะถ้าไม่มีพี่ๆที่คอยดูแม่อยู่อะไม่มีพี่ๆที่มางานแล้วแบบเรารู้สึกดีใจที่ได้เจออะไรเงี้ยเราคงไม่ทำงานต่อไปค่ะ
ไม่ในส่วนของคดีตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ก็แจ้งความนะคะแจ้งความยืนอยู่ค่ะ
ทีนี้ก็รอที่จะเรียกผู้
อยากให้อัปเดตไหมล่ะ
อ่า
<laughs> เอาไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค